เอาความเครียดมาลงกับไหมพรมต้องช่องนี้เลยจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แพรจะมาสอนถักหมวกหูแมวแบบนี้เลย น่ารักปุ๊กปิ๊กสุดๆ มาดูกันที่อุปกรณ์ก่อนนะคะ อันดับแรกค่ะขึ้นโซ่ 37 ครั้ง บวกอีก 3 บวก 3 ก็คือการที่เราจะทำ double crochet นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือโดยตัวฐานแล้วจะมีแค่ 37 โซ่เท่านั้นนะคะ ถ้าอยากจะให้ได้ขนาดตามที่ต้องการจริงๆ ก็สามารถวัดขนาดศีรษะตัวเองแล้วก็มาทาบกับตัวฐานได้เลยนะคะ เพิ่มลดให้เป็นเลขคี่นะคะ หลังจากขึ้นโซ่ 3 สำหรับ double crochet แล้วนะคะ เราก็จะแทงลงไปในหลักที่ 4 เพื่อทำ double crochet 2 ครั้งในหลักเดียวกันค่ะ จากนั้นเราจะถัก double crochet อีก 17 ครั้งนะคะ พอไปถึงตรงกลางเราก็จะถัก V เพิ่ม 1 ครั้งค่ะ ตรงจุดที่เราถัก V ควรจะใช้ marker mark ไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมาถัก V ทางนั้นอีกด้านหนึ่งด้วยค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีจะไม่ใช้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราก็จะเห็นตัว V ค่อนข้างชัดเจน ทีนี้เราก็จะถัก double crochet อีก 17 ครั้ง จนเหลือโซ่แค่หลักเดียวนะคะในหลักสุดท้ายนะคะ เราจะถัก double crochet 3 ครั้งในหลักเดียวกันค่ะ 1 2 3 ก็จะเห็นว่าเป็น3แฉกขึ้นไปตรงนี้นะคะ หลักถัดไปเราก็จะถัก 17 double crochet ค่ะ อย่าถักในหลักเดิมนะ ให้เป็นหลักถัดไปนะคะ พอเราถักมาถึงจุดที่เรา mark ไว้นะคะ เราก็จะถัก 1V ค่ะ ก็เป็น double crochet 2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ จากนั้นเราก็จะถัก double crochet อีก 18 ครั้ง ไปจนจบงานเลยค่ะ ถ้าใครกลัวว่าจะลืมจุดที่เราถักตัว V นะคะ ก็ใช้ marker mark ไว้เลยก็ได้ค่ะ พอมาถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราจะถักปิด บน double crochet นะคะ ไม่ใช่บนโซ่ที่เราขึ้นมา3โซ่ค่ะ แถวที่2 เริ่มด้วยการถักโซ่3ค่ะ หรือว่า ทุกคนจะใช้วิธีที่แพรใช้ก็ได้นะคะ แพรจะไม่ขึ้นโซ่ค่ะ แต่ว่าจะดึงไหมพรมขึ้นมาให้ยาวนิดนึงแล้วก็ม้วน ค่ะ ตามภาพเลยนะคะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน จากนั้นก็ถัก double crochet ได้ตามปกติเลยค่ะ จะเป็นการถัก double crochet 19 ครั้งนะคะ พอไปถึงจุดที่เราถัก V ในแถวแรก เราก็จะถัก 2V หรือก็คือถัก 2 double crochet ในหลักเดียวกัน 2 ครั้งนะคะ รวมเป็น 4 double crochet ตรงกลางค่ะ จากนั้นเราก็ถัก double crochet 19 ครั้งไปจนสุดอีกด้านหนึ่งนะคะของชิ้นงาน แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับอีกด้านหนึ่ง ตั้งแต่แถวที่2เป็นต้นไปเราจะไม่มีการถักเพิ่ม ตรงส่วนของ มุมทั้งสองด้านนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าเรากลัวจะจำไม่ได้ให้ใส่ marker ไว้ ทางอีกด้านหนึ่งนะคะ พอเราถักมาจนครบรอบนะคะ เราก็จะมาถักปิดค่ะ เราจะไม่ถักปิดบนตัวที่เราทำหรือว่าเป็นโซ่นะคะ เราจะถักปิดบน double crochet หลักแรกค่ะ จากนั้นก็โซ่3หรือทำวิธีนี้ได้เลย แถวที่3เราจะถัก double crochet 22 ครั้งนะคะ แล้วเราก็จะถัก 1V จากนั้นเราก็จะถัก double crochet 21 ครั้งนะคะ อันนี้ก็จะนับเป็นเสร็จงาน1ด้านค่ะ ก็จะเหลืออีกด้านหนึ่งนะคะ ถึงจะครบรอบ 3 แถวแรกนะคะ จะทำให้ตัวหมวกมีรูปทรงแบบนี้ค่ะ จะโค้งๆอย่างนี้เลย แถวที่ 4 ถัก double crochet บนทุกหลักนะคะ หลักละ 1 double crochet ก็จะเท่ากับทั้งหมด 90 หลักค่ะ เราจะถักเหมือนแถวที่ 4 จนได้ความยาวตามที่ต้องการหรืออยู่ที่ประมาณแถวที่ 12 นะคะ ความยาวจะประมาณคลุมปลายหูเราพอดีนะคะ ต่อไปเราจะถักตรงขอบหมวกนะคะ ถ้าใครที่ไม่ต้องการหมวกแบบพับได้ก็สามารถถักเหมือนเดิมลงมาจน ได้ความยาวของหมวกอะค่ะ คลุมใบหูเราพอดี แต่ถ้าอยากจะทำแบบพับได้ก็ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ กลับ ค่ะ พลิกชิ้นงาน เราจะข้ามหลักแรกไปนะคะ เพราะว่าหลักแรกนี้จริงๆเป็น ถักปิดจากแถวที่แล้วนะคะ เราจะใช้หลักถัดไป ถัก1 single crochet แล้วก็1 double crochet นะคะ ในหลักเดียวกัน อันนี้จะเป็นลวดลายเหมือนกับดอกไม้นิดๆนะคะ แล้วเราจะข้ามไป1หลักนะคะ แทงลงไปในหลักถัดไป แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ1 single crochet 1 double crochet ในหลักเดียวกัน ทีนี้เราก็ ทำซ้ำแบบเดิมอย่างนี้ไปจนครบรอบนะคะ พอเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายค่ะ ก็จะเหลือช่องว่างนะคะ 1 ช่องหรือ 1 หลักค่ะ แล้วเราก็จะถักปิด บน single crochet แรกของเรา จากนั้นก็ขึ้นโซ่1 พลิกชิ้นงานนะคะ แล้วเราก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเราจะใช้แค่1 single crochet เพื่อเริ่มต้นนะคะ จากนั้นเราก็จะทำเหมือนเดิมเลยค่ะ 1 single crochet และ1 double crochet ในหลักเดียวกัน ข้าม 1 หลักแล้วก็1 single crochet และ1 double crochet ค่ะ เราจะทำแบบนี้2รอบนะคะ หรือก็คือจะเป็น3แถวสำหรับตัวขอบหมวกค่ะ หรือถ้าใครอยากให้มันยาวกว่านี้ก็สามารถทำได้อีกเลยนะคะ ทำเพิ่มได้เลย เวลาเราพับขอบหมวกขึ้นเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเราพอใจกับชิ้นงานแล้วนะคะ ก็ตัด ปลายได้แล้วก็เย็บเก็บให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ ผลงานที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ